กล่องมาโคตรสวยอ่ะ ดูดิ Infinix ROV ตัวละคร By Skin Hack Thatcher โห ดูด้านหลังโลโก้ ROV ด้วยนะ แค่กล่องก็น่าสะสมแล้วว่ะ นี่ Sound by เจ บี แอล ตัวนี้ใช้ชิปตัวใหม่อย่าง Dimensity หกศูนย์แปดศูนย์ รองรับ ห้าจี Speed Gaming Phone แรมสามารถอัพได้ถึง สิบหก กิก และนี่คือมือถือรุ่นใหม่ของ Infinix ชื่อรุ่นว่า Infinix Note สามสิบ ห้าจี จุดเด่นของเขาก็จะมีชาร์จเร็ว สี่สิบห้า วัตต์ All Round Fast Charge ตัวนี้ที่ผมหาข้อมูลมานะ เขาจะมีเทคโนโลยีการชาร์จเร็วแบบ Dual Channel ปั๊มชาร์จแบบขนาน สองต่อหนึ่ง มีฟังก์ชันการชาร์จแบบ Bypass ก็คือชาร์จไปด้วยเล่นเกมไปด้วยทำให้แบตไม่เสื่อม มี เอ ไอ Smart Charge เรียนรู้รูปแบบการใช้โทรศัพท์ เวลาชาร์จโทรศัพท์ทิ้งไว้ข้ามคืน รองรับ พี ดี Charge สามจุดศูนย์ สามารถชาร์จได้สูงสุด สามสิบห้า วัตต์ กรณีที่เราใช้อะแดปเตอร์ที่เป็น พี ดี Charge กล่องข้างในสีเขียว นี่ระบุชื่อรุ่น Note สามสิบ ห้าจี Sound by เจ บี แอล สี่สิบห้า วัตต์ All Round Fast Charge นี่เปิดดูที่ตัวเครื่องพร้อมกันเลยนะครับ มาดูที่ตัวเครื่องนะ โอ้โห เป็นไง นี่ตัวเครื่องนะครับ มาตัวเครื่องเดี๋ยวเอาไว้ก่อน มาดูอุปกรณ์ในกล่องให้ครบก่อน มีอะไรบ้าง เงื่อนไขการรับประกัน User Manual มีสติกเกอร์ ROV มีสติกเกอร์ Infinix ROV นะครับ โอ้โห รอบนี้ถูกใจมาก เพราะว่าผมนี่เล่นแต่ ROV เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นชุมชนของ Infinix ของเรานะครับ ก็สแกน คิว อาร์ Code แล้วก็กดติดตามได้เลยนะจะมีอัปเดตข่าวสารและโอกาสที่จะได้ร่วมสนุกพร้อมรับของรางวัล ดูไปเรื่อยๆนะครับ เข็มจิ้มซิม อันนี้ไม่ต้องแกะออกมานะ รู้กันอยู่แล้วนะครับ เข็มจิ้มซิม รอบนี้มีฟิล์มกระจกให้ด้วยทุกคน มีอุปกรณ์ติดมาให้ด้วย คือแบรนด์อื่นมีของแถมแต่ไม่มีอุปกรณ์ติดมาให้ อันนี้มีฟิล์มกระจกแถมและมีอุปกรณ์ติดมาให้ด้วย โอ้โห เยี่ยมเลย มา มีอะไรอีกมีเคสแถมมาให้ มีสกรีน Sound by เจ บี แอล เคสพลาสติกนะครับ ไม่ใช่เคสซิลิโคนนะ ต่อมา มีสายชาร์จ ตัวนี้สายชาร์จ Type C และอันสุดท้าย อะแดปเตอร์ สี่สิบห้า วัตต์ Infinix สี่สิบห้า วัตต์ ตัวนี้หัวชาร์จแบน จ่ายไฟ max อยู่ที่ สิบเอ็ด โวลต์ สี่จุดหนึ่ง แอมป์ ตัวนี้รองรับ เอ็น เอฟ ซี ด้วยนะสีที่ผมได้มาคือสี Interstellar Blue โอ้โห สวยเลย สวยเลยทุกคน นี่ เฮ้ย เวลาที่แบบว่าโดนแสงนะครับ เห็นไหม ดูเปลี่ยนสีนะ แล้วดูรูปทรงนะครับ ใช้ได้เลยนะ รูปทรงดูสวยเลยนะครับ ทรงนี้ที่ด้านบนตรงนี้มีบอกว่า Sound by เจ บี แอล ตัวนี้กล้องหลักความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล มีกล้อง depth สอง ล้านพิกเซล แล้วก็มีเลนส์ เอ ไอ ตรงนี้เป็นดีไซน์นะครับ ไม่มีอะไรนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นไฟแฟลช ไฟแฟลชสี่ดวง กล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล เป็นแบบ punch hole หรือว่าเป็นแบบเจาะรู ที่หน้าจอเขาติดฟิล์มกันรอยมาให้ อันนี้เป็นฟิล์มใสนะ ถ้าใครต้องการติดฟิล์มกระจก ต้องลอกฟิล์มใสออกก่อนแล้วค่อยติดฟิล์มกระจกนะ อย่าติดทับกัน การ touch มันจะไม่ค่อยดี มาที่รอบๆของตัวเครื่องก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง รอบนี้ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงจะสั้นหน่อยนะครับ ปุ่มปิดเปิดเครื่องเป็นปุ่มสแกนนิ้วไปในตัว มาที่ด้านซ้ายของตัวเครื่องจะมีถาดใส่ซิม ถาดใส่ซิมจะเป็นแบบสามสล็อต นี่เป็นแบบนี้นะ สามารถใส่เมมได้ อีกด้านหนึ่งก็จะใส่ซิมได้สองซิม ตัวนี้รองรับ ห้าจี มาที่ด้านบนของตัวเครื่อง อันนี้น่าจะเป็นลำโพง มาที่ด้านล่างก็จะมีลำโพงอีกหนึ่งตัว ช่องเสียบสายชาร์จ Type C ไมค์ช่องแจ็คหูฟังขนาด สามจุดห้า รุ่นนี้ลำโพงคู่จูนเสียงโดย เจ บี แอล เปิดเครื่องมา Infinix Power by Android ตัวนี้ Android เวอร์ชันสิบสาม ในส่วนของ Wi-Fi ตัวนี้รองรับ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ ห้า กิกะเฮิรตซ์ จะมีให้เราเลือกจะใช้งานแบบปุ่ม ก็คือปุ่มข้างล่างตรงนี้ หรือว่าจะใช้แบบท่าทาง เอาท่าทางก็แล้วกัน กดถัดไป เอ็ก โอ เอส เวอร์ชันสิบสาม เปิดเครื่องมา ยังไม่ใช่ธีม ROV นะ ดูคร่าวๆก่อนนะครับ รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ใช้ไป ยี่สิบสองจุดหกสาม ก็คือ แปดเปอร์เซ็นต์ มาดู ยู ไอ ของเขา ยู ไอ ก็ดูรู้สึกว่าเปลี่ยนไปบ้างนะครับ เครื่องนี้ของ Infinix Hot สามสิบ ดูนะครับ ดู ยู ไอ ดูตัวจะเข้มๆ ก็ดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะ ตอนนี้ผมต่อเน็ตแล้วก็เข้าอัปเดต ก็จะมีการอัปเดตระบบอีก แปดร้อยยี่สิบหก เมก ตอนนี้อัพเสร็จแล้วนะ แต่ก็ยังไม่มี Wallpaper หรือว่าธีมของ ROV เลยนะครับ ทาง Infinix แจ้งมาว่า Wallpaper และธีมของ ROV จะมีอัปเดตผ่าน โอ ที เอ ช่วงประมาณกลางเดือนนี้ เราก็จะได้ใช้งานธีมสวยๆ เหมือนในรูปเลยนะครับ Wallpaper ของตัวที่อัปเดตรู้สึกจะออกขาวไปนะ ผมขอเปลี่ยนเป็น X Power ให้มันดูดำๆแบบนี้ดีกว่า นี่ แล้วก็ดูสีสดด้วย โอเค แบบนี้ใช้ได้ ก็ทดสอบแบบนี้ไปก่อนก็แล้วกันเนาะ รุ่นนี้สามารถปรับ refresh rate หน้าจอได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ฟิวและในส่วนของการผสานหน่วยความจำ สามารถเพิ่มแรมเสริมได้สูงสุดอีก แปด กิก รวมเป็น สิบหก กิก เดี๋ยวผมจะทดสอบโดยการที่เปิดแรมเสริมไว้ด้วย แล้วก็เปิดหน้าจอ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ไว้นะครับ ในส่วนของระบบสัมผัสพิเศษ นี่ถ้าใครต้องการให้แบบว่าสัมผัสดีๆ ตั้งไปเลย เร็วพิเศษ อันนี้ผมเอาแบบปกติก่อน เร็วนะครับ ก็ยังสามารถเปิดหน้าต่างลอยได้เหมือนเดิม มาดูในส่วนของ Netflix มาที่คุณสมบัติทางเทคนิคของการเล่น ค่า วาย วาย จะได้เป็น แอล หนึ่ง ความละเอียดสูงสุดในการเล่นจะได้ภาพแบบ Full เอช ดี ผมดูนี่จอภาพดูสวยนะครับ ดูนะ
What's happening? New device detected. Pairing new device.
ลองมาทดสอบฟังเสียงดูก่อน
เหมือนฉันไม่เคยเจ็บปวดเลยใช่ไหม
หู ผมว่าเสียงเขาแน่นนะ เสียงดีแล้วก็แน่นด้วย เวลาที่เราเข้าเกม นี่ดูนะ ก็จะมีให้เลือกแบบนี้ การชาร์จแบบบายพาส ก็คือการชาร์จที่ข้ามตัวแบตไปไปที่ตัวเมนบอร์ดเลย ทำให้ตัวเครื่องไม่ค่อยร้อนนะครับ แถมยังเล่นได้เป็นระยะเวลานานๆ สังเกตจากในคลิปเวลาที่เสียบชาร์จอยู่ แบตจะไม่เพิ่มหรือลดจะอยู่คงที่ตลอด เวลาที่เล่นนานๆจะไม่ทำให้เครื่องร้อนมาก เรียกได้ว่าลดอุณหภูมิไปได้เยอะเลยนะครับ คลิปแกะกล่องก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ใครอยากให้ผมทดสอบอะไรก็พิมพ์มาบอกได้ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมทดสอบให้ โดยรวมนี่ตัวเครื่องดูสวยเลยนะ ยุคนี้โมดูลกล้องนี่ต้องดูใหญ่ๆนะ ถ้าใครเล่นแล้วไม่ใส่เคสนี่อาจจะดูแบบนะดูติดมือนิดหน่อย สำหรับเรื่องราคาที่ผมได้ข่าวมานะ ไม่เกิน แปดพัน บาท โอ้โห แรมที่มากับตัวเครื่อง แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ชิปเซ็ต Dimensity หกศูนย์แปดศูนย์ กล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้าน หน้าจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Touch Sampling Rate สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ รองรับชาร์จเร็ว สี่สิบห้า วัตต์ แล้วก็มีฟังก์ชันเกี่ยวกับการชาร์จอีกเยอะมาก ผมว่าคุ้ม เดี๋ยวรอดูตอนเปิดราคาว่าราคาที่เขาเปิดมาจะอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวรอรับชมในรีวิวเต็มเร็วๆนี้ มันสวยซะเหลือเกิน